ขอเจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย หรืออุบาสกอุบาสิกา ผู้ใฝ่ใจในธรรม ฝึกฝนอบรมนำตน ให้ไปใน แนวทางที่ดีอันจะมีความผาสุกเกิดขึ้นแก่ตน การที่บุคคลจะศึกษาข้อวัดปฏิบัติฝึกหัดดัดแปลงตนเอง เพื่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ให้ชีวิตของตนเองที่มีคุณค่า และมีสาระมีประโยชน์เกิดขึ้น เพื่อจะไม่ให้เสียทีที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ร่างกายที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งหญิงและทั้งชายก็ดี พวกเรานี้เรียกว่า บุคคลที่ได้เกิดมาในทางที่ฝ่ายดี เพราะการประพฤติปฏิบัติดีมาก่อน เหตุฉะนั้นเมื่อมองเห็นตนเองว่ามาจาก คุณงามความดีที่ตนเองได้ประพฤติปฏิบัติแล้วนั้น ก็ควรที่จะพากันสนใจได้พินิจพิจารณา เพื่อจะได้พยุงตนเองให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปกว่านี้ มีคุณงามความดีเพิ่มพูนบารมี ของตนเอง ให้มีความสูงส่ง กว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เมื่อพวกเราท่านทั้งหลาย มีความเข้าใจในชีวิตของตนเช่นนี้แล้ว ก็ควรจะหวนระลึกนึกถึงพินิจพิจารณา คนเราที่เกิดขึ้นมาด้วยกันอยู่ในโลกนี้ และ สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ที่เขาเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตัวเล็กๆ เท่ามดก็ดี จนตัวใหญ่เท่าช้าง เป็นเพราะเหตุอะไร สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจึงมีรูปพรรณสันฐาน ต่างๆกัน ในข้อนี้นั้นพวกเราควรที่จะเป็นผู้มีสติปัญญาพินิจพิจารณา ตรวจตราดูสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นว่าเข้ามาจากภพภูมิอะไร หรือพวกมนุษย์ทั้งหลายได้มาเกิดก็ดีมาจากภพภูมิอะไร เหตุฉะนั้นถ้าหากพวกเราเข้าใจเรื่องอย่างนี้เราจึงจะรู้จักหนทาง ปฏิบัติคุณงามความดี ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปแก่ตนได้ พวกเราท่านทั้งหลายที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ทั้งนรกทั้งสวรรค์ก็ดีพรหมโลกและถึงที่สุดเข้าสู่นิพพาน องค์สมเด็จพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสเทศนาที่วัดเชตวันมหาวิหาร ที่กรุงสาวัตถี ประเทศอินเดียนั้น บุคคลใดเคยไปในสถานที่นั้น ก็จะได้พากันกราบไหว้บูชาและนั่งปฏิบัติธรรม ถ้าหากบุคคลใดมี พอ ดวงตาสว่างไสวบ้าง ก็จะมองเห็นได้ชัดเจนในสถานที่นั่น ว่าทั้ง บุคคลทำความดี ไปเกิดที่ไหน บุคคลทำบาปความชั่ว ไปเกิดที่ไหนตามอำนาจของการกระทำของสัตว์โลกทั้งหลายที่บุคคลเขาทำกัน เหตุฉะนั้นพวกเราก็ได้ยินได้ฟังตั้งแต่ ครูบาอาจารย์หรือเพื่อนทั้งหลายศึกษา ในพระไตรปิฎกและก็มาพูดกัน ต่อๆกันฟังเฉยๆแต่เรายังไม่เห็นชัดด้วยตนเองก็ควรฟังไว้ก่อน เชื่อไว้ก่อนครึ่งหนึ่งไม่เชื่อ ครึ่งหนึ่งก็ได้ พวกเราท่านทั้งหลายที่สัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารไม่มีจักจบสิ้นนั้น แม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ตั้งแต่เสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์ สร้างสมอบรมบารมีมามากมาย ทั้งขึ้นสูงลงต่ำ ด้วยอำนาจของกรรมที่ตนเองกระทำ เหตุฉะนั้นตัวพวกเราท่านทั้งหลายนั้นก็คงจะเป็นไป เหมือนกัน มาหลายภพหลายชาติแล้ว ที่พวกเราจะเวียนว่ายตายเกิดภพน้อยและภพใหญ่ ทั้งไปตกนรกก็ดีมาเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี ได้เป็นเทวดาเทวบุตร หรือถึงพรหมโลก ก็ยังกลับไปกลับมากันอยู่ อันชีวิตที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เหตุฉะนั้นคนทั้งหลายที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์กันอยู่ทุกวันนี้ เมื่อได้มาเกิดก็ดีแต่ก็ยังหลงทางไม่เข้าใจ ในการเดินทางในการประพฤติปฏิบัติของตน เพราะตาบอดภายใน คำว่าตาบอดภายในก็คือ สติปัญญานั่นเอง ไม่มี ไม่รู้ไม่เข้าใจแจ่มแจ้ง จึงพากันหลงทำความชั่วกันมากมายในปัจจุบันนี้ทั้งหญิงและทั้งชายก็ดี ข้อนี้แหละเป็นข้อที่สำคัญ เหตุฉะนั้นหากพวกเราพากันสนใจพินิจพิจารณาเรื่อง คนทำบาปความชั่วจะไปตกทุกข์ได้ยากลำบากจนถึงตกนรกอเวจี ในมหานรกทั้งหลายเหล่านั้น ก็มีมากมาย เช่นในปัจจุบันนี้แต่คนทำความดีนั้นจะไปเกิดสุคติก็มีมากมายเหมือนกัน แต่ว่าส่วนบุคคลทั้งหลายที่ทำความชั่วนั้นจะมีมากกว่าคนทำความดี พวกเราก็มองเห็นแต่ชัดเจนอยู่ในปัจจุบันนี้ เกิดขึ้นมาเป็นคนเหมือนกัน ศึกษาเราเรียนมา เท่าเทียมกันก็มีหรือศึกษาทางโลกเรียนมาสูงก็มี แต่ยังพากันไปทำบาปความชั่ว ทำให้ตนเองนี้จะไปตกในที่ชั่วที่ต่ำ แต่เขาเหล่านั้นยังไม่เข้าใจ เขาจึงพากันทำอยู่ในปัจจุบันนี้ เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่พระพุทธองค์กำลังบำเพ็ญจะสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยา ประเทศอินเดียโน้น พระพุทธองค์ได้บรรลุจุตูปปตญาณ รู้จักว่าการพบชาติเกิดของสัตว์โลกทั้งหลาย ใครทำความดีแล้วไปเกิดที่ไหนพระองค์รู้ ใครทำบาปความชั่วอะไรตายแล้วไปตกนรกหลุมไหน เพราะเขาทำอะไรเข้าใจ ในข้อนี้เป็นหลักยืนยันในหลักของพระพุทธศาสนา พวกเราเป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้ใฝ่ใจในธรรม ผู้ต้องการจะนำตนให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนั้น ควรเป็นผู้สนใจพินิจพิจารณาไตร่ตรอง ในตัวตนเองเพื่อจะให้เข้าใจในเรื่องนี้ เหตุฉะนั้นเนื่องในวันนี้อาตมาก็จะแสดงเรื่องที่อาตมาได้พบเห็น มาแล้ว ก็เรื่องของบุคคลทำบาปความชั่ว คนทำบาปความชั่วได้มาเกิดอยู่ในปัจจุบันนี้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน มีทั้งมีขาก็ดีไม่มีขาก็มี อันนี้คนทำบาปแล้วคนทำบาปจำพวกนั้นเขาไปตกนรกมาก่อน เพราะเขาทำกรรมอะไร เป็นเรื่องที่สนใจที่เราจะได้พิจารณาดูในปัจจุบันนี้ พวกเราท่านทั้งหลายก็เห็นกันอยู่มีสัตว์เดรัจฉานตัวเล็กตัวใหญ่ มีขาไม่มีขากันมากมาย บางบุคคลก็เลี้ยงไว้ในบ้านของตน สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น เราควรที่จะมองเห็นดูสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ว่าบางตัวนะก็ดุร้ายแต่บางตัวนั้นสอนง่าย สอนพอปานกลางก็มี สอนให้ยืนเดินนั่งนอนสอนให้ไปที่ไหนไปอยู่อย่างไรเขาก็ไปตามคำสอน ลักษณะของสัตว์เหล่านั้นเขาเพิ่งออกมาจากนรก เขาเป็นมนุษย์มาก่อน ผู้ที่สอนได้ง่ายๆก็เหมือนมนุษย์พวกเรา เหตุฉะนั้น สัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาจึง ต่างๆกัน การที่บุคคลที่ไม่รู้จักรักษาตนเองไปกระทำบาปความชั่ว ก็ด้วยกายที่พวกเราควรที่จะรู้พากันสมาทานแล้วก็คือศีลห้านั่นเอง มันเป็น วันนี้ศีลข้อที่สามมัน ข้อนี้มากเหลือเกินนะโยมนะน่ากลัว อาตมาคงจะ เทศให้ฟังยาวๆหน่อยข้อนี้เพราะอาตมาประสบมาเยอะเห็นมาเยอะไปเที่ยวหลายต่างประเทศก็มีในเมืองไทยก็มี การที่คนผิดประเวณีสามีภรรยาซึ่งกันและกัน ในศีลข้อนี้ เมื่อหากบุคคลล่วงเกินประเวณีผิดสามีภรรยาต่อซึ่งกันและกันศีลข้อนี้ไม่มีขาด ถ้าหากบุคคลนี้ล่วงลับตับตายไปแล้วนะก็ไปเหมือนกัน ไปเจรจามีบัญชีลงเท่ากันซักถามทั้งผู้หญิงผู้ชาย อันนี้แต่มาเข้าไป อยู่กับ ในวงที่เขาซักถามเลยนะ เขามีบัญชีเรียบร้อย มีคนซักถามก็คือสวสนั่นแหละมันเป็นทางเมืองทางโลก วันนี้ก็ตุลาการเขาก็นั่งอยู่คนหนึ่ง คนหนึ่งก็มีบัญชี มีบัญชีและมี สอดแท่งดำๆยาวประมาณสัก50 เซนเนี่ย เขาจะเอาสอนและซี่ใส่ว่า ไปประพฤติผิดอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนจริงไหมชี้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ก็ต้องให้อยู่คนละฝ่าย อาชีพหรือว่าเขาผิดอยู่ที่นู่นที่นี่รับผิดชอบกันด้วยตกลงกัน ก็เหมือนเมืองมนุษย์เรานี่เนี่ยเขาโกหกเสียก่อนให้โกหกเมืองนั้นเหมือนกันเมืองนรก ก่อนเขาก็โกหกอยู่แต่ก็ต้องชักถามไม่หยุด ก็ตกลงกันพอตกลงกันได้เขาก็ให้ลงไปนรกกัน ให้ลงไปนรกนั้นนะทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกัน ในหลุมนั้น ก็มีมาก แต่มีโอกาสอยู่ว่าเขายังพูดกับเราได้ ว่าเขา ห้ามไม่ให้คนทั้งหลายเนี่ย ที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นสั่งอาตมามาว่าอยากให้คนผิดนะท่านนะมัน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีกเป็น แต่อยู่อย่างนี้นะแต่ตีกันนะโยมพอลงไปเท่านั้นแหละพวกที่เขาอยู่ก่อนเนี่ยเขา ตีมากเลยทีเดียวตีอุตลุดเลย เอามือนี่แหละตีไม่มีค้อน มือตีหัวกันตีกันอยู่ตลอดเลยจมลงไปขึ้นมาก็ตีกันผู้หญิงแข็งแรงก็ตีผู้ชายก็จมไปเหมือนกันมันอยู่งั้นแหละ หลุมนี้เรียกว่ามากมายก่ายกองเลยอาตมาดูแล้ว อาตมาก็เหมือนอาตมาล่อนข้ามไปในสูงประมาณ1.50 เมตรนี่เขาก็ยกมือไหว้เขาก็ ร้องขอบอกกันเป็นแถวมาก็เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่ ก็ไม่ลงไปหาที่มือเขา สุดนรกเลยนะตรวจตาดูนะชมดูว่ามันเป็นยังไง แล้วถามเขา เขาบอกว่า ตกมาไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วเขาบอกมันยังไม่ได้ไปขึ้นเลย แต่ว่าเมื่อมันจมลงไปข้างล่างเนี่ยตีกันตายลงไป กว่าจะขึ้นมาได้มันเป็น หลายร้อยปีจึงจะขึ้นมาได้ที่หนึ่งมัน หายใจขึ้นมา เขาก็ตีอีกแต่ใครตีกันได้ใครจะอยู่ได้ก็ว่ายกันเหมือนคนว่ายน้ำนี่นะ คนว่ายน้ำอยู่นี่นะ แต่ก็ไม่เห็นมันเผาให้เปื่อยหรอก เผาให้เปื่อยให้ตายไปแต่มันตีกันตายเองตายแล้วมันก็ขึ้นมาเองได้ นี่ตรงนี้ อาตมาก็ดูแล้วก็น่าสัง เวชสลดใจว่า ไม่รู้จะเมื่อไหร่จึงจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ย นี่ตรงนี้คนผิดมามีมากมาย ถ้าคิดถึงผู้หญิงผู้ชายนี่มันเหมือนจะเท่าๆกันท่านดูแล้วตรวจตาดู เหตุฉะนั้น คนทำบาปนี่อย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นมัน พวกนี้เขาเห็นก็เหมือนกับพวกเทพเขาก็เห็นเหมือนกัน ถ้ามีบัญชีเรียบร้อยจดบันทึกไปเรียบร้อยเลยไม่มีในที่ลับที่แจ้งเหตุฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าการทำบาปก็ดีทำบุญก็ดีไม่มีในที่ลับที่แจ้ง ทำบุญก็ย่อมเป็นบุญทำบาปก็ย่อมเป็นบาปอยู่นั่นอย่างเดิม บัดนี้สัตว์นรกพวกนี้นะ ถ้าพ้นจากนรกมาแล้วจะมาเกิดเป็นงูถ้าคนที่ต่ำทรามมาก จะมาเกิดเป็นงู ตัวศีลข้อที่สาม จะมาเกิดเป็นงู แล้วจึงจะมาเกิดเป็นสุนัขต่อกัน บัดนี้อาตมาจะเล่าเรื่องอันนี้ให้ฟัง เหมือนเล่าแล้วก็เป็นเทศให้ฟัง เพื่อความจริงอันนี้ ความจริงที่อาตมาพบเห็นมา ทีนี้เมื่อเขา มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่เขาก็ว่านอนสอนง่ายอยู่เหมือนกับ อาตมาเล่าให้ฟังเมื่อตะกี้นี่แหละ เป็นสุนัขตัวเมีย ที่อาตมาพบครั้งแรกอาตมากำลังบำเพ็ญอยู่ในป่า สุนัขตัวนั้น ตัวเจ้าของก็ยังมีชีวิตอยู่มันตายไปแล้วเดี๋ยวนี้ เวลาเราจะไปบิณฑบาต เขาจะมานั่งอยู่ที่หน้าบ้านคอยอยู่ เจ้าของบ้านไม่ต้องมาคอยเราพอเราไปยืนหน้าบ้านมันจะวิ่งเข้าห้องครัวไปบอกเจ้าของบ้าน ให้มาใส่บาตร ที่ทำให้อาตมาแปลกใจมันไปเห็น ฝนตกก็ตามมานี่เมื่อเจ้าของบ้านออกมาใส่บาตรเขาจะมายืนตากฝนมองหน้าอาตมาอยู่มัน เปียกก็เปียกทุกวันเลยเขาก็เฝ้าทุกวันที่เราไปบิณฑบาต ก็เลยถามเจ้าของบ้านว่าหมาตัวนี้มันดุไหมมันเป็นอย่าง ไม่สอนง่าย ดูแต่มันมาเฝ้าเหมือนกับคนเลยคอยเวลามันบิณฑบาตจะไปบอกไม่ต้องมาเฝ้ามาคอยพระเจ้าของบ้าน มันมาก็เลยนั่งทำสมาธิ ตรวจตามันจี้เข้าไปลองดูแต่หมาตัวเดียว จึงไปเห็นแต่ชาติอดีตที่ผ่านมานะ เขาก็เป็นลูกสาวของโยมคนนั้น เป็นลูกสาวของโยมคนนั้นแล้วก็ สามีเขานั้น เป็นครูใหญ่สอนโรงเรียน ในเวลาสามีไปสอนโรงเรียนตนเองก็เอาผู้ชาย มานอนด้วยกลางวัน พอสามีจะกลับจากโรงเรียนก็ให้ผู้ชายหนี แต่เป็นนักศึกษาประมาณม.6 นี่แหละกันถ้าคิด เป็นสมัยปัจจุบันนี้ มันเป็นภาพออกมาให้อาตมาเห็นชัดอยู่ตลอด หลายครั้งหลายคราวอาตมาก็เลย มาพิจารณาอยู่ เขามีลูกสองคน เหตุฉะนั้นเขาตายจากภพนั่นเองเขาจึงได้ไปตกนรก ไปตกนรกแล้วเขาจึงได้กลับมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ยังมาอยู่กับแม่ของตนอีกอยู่ อาตมาก็เลยให้ เจ้าของ บ้านบอกว่าเลี้ยงมันไว้ดีๆนะก็เป็นลูกสาวของตน นี่แหละทำให้บุคคลที่มาจากนรกมาเป็นสัตว์เดรัจฉานดู แต่อาตมาก็ดูยังไม่เห็นมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่รู้ว่าไปทางไหนมาก็ไม่ได้ไปที่นั่นอีก ดูอยู่ที่วัด นี่จุด เด่นที่สุดที่อาตมาดู บัดนี้อีกตัวที่สองนี่อาตมามาที่อำเภอสันตะตอง เป็นหมาตัวผู้ดำไม่มีที่ขาวเลย ดำหมดทั้งตัวและอ้วน พออาตมาไปบิณฑบาตกับเพื่อนภิกษุร่วมกัน3 องค์ ท่านแล้วก็มา นอนลงตรงหน้าอาตมาแล้วสองขาหน้าเนี่ย เอามาจอดหัวโปรตีนอาตมาเหมือนกับมันว่ายนี่นะเอามาติดกับหัวแม่เฒ่าไว้ นอนอยู่นั่นนะ เจ้าของใส่บาตรก็ข้ามหลังมันไป ทุกวันได้มาก็สนใจครับก็เลยถามเจ้าของบ้านบอกว่ามันไม่ดุ มันไม่กัดใครอีกซะด้วยมันสอนง่ายมาก มาก็ดูก็เหมือนกัน อันนี้เป็นผู้ชาย มีภรรยาแล้วก็ไปเล่นสู้สู่หญิงอื่น เมียบอกก็ไม่ฟัง ก็ไปตกนรกเหมือนกันก็มาเกิดมาเป็นสุนัขเหมือนกัน ก็เลยให้เจ้าของบ้านเลี้ยงไว้มาดูให้เห็นชัดเจนว่าจนไปตกนรกยังไงเป็นยังไงมาไงก็จนมาถึง มันเป็นภาพออกมาให้เห็นชัดเจนเลย อาตมาก็ บำเพ็ญต่อไปอีก ก็เลยไปเห็นงูมันมาที่สำนักปฏิบัติอาตมา งูมันเลื่อยมาหา เรานั่งอยู่ มันเลื่อยมาหาแล้วมันมองหน้าอาตมา ดูแล้วก็ มันก็เหมือนไม่ดุกับเราเหมือนมันมีเมตตาแต่เราไม่ทำอะไรมันดูอาตมาบอกว่าอย่ามายุ่งกันเถอะ ใครอยู่ยังไงก็อยู่ใครอยู่มัน มันก็หลับตาไม่มิบดูตามันก็ไม่ดุมัน แล้ว มันก็กลับเข้าป่าไปกัน มาก็นั่งดู อันนี้ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ผู้หญิงชนิดนี้ก็คือ จิตมันต่ำ จะพูดตามความจริงให้ นักปฏิบัติทั้งหลายของเราฟัง เป็นโสเพณีมัน มาหลายชาติแต่เขาไปตกนรกเขาจะ มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มันยังไม่มีขาเลยยังต่ำกว่าสุนัขอีกยังไกลที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์นะ นี่ นรกหลุมนี้ เขาไปตกอยู่นานมากพวก วันนี้อาตมาไม่มั่นใจอาตมาจึงไปศึกษากับหลวงปู่ตื้อกับหลวงปู่แหวนผู้ที่ท่าน เห็นภพชาติอดีตมาก จึงไปศึกษากับท่านเลยมา เล่าให้ท่านฟังว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มันเป็นจริงไหมหลวงปู่ อ้าวคนเฒ่าเห็นก่อนว่าสันท่านบอกว่าไง เห็นมาหมดแล้วว่าสันแต่ไม่เทศให้ใครฟัง ไม่อยากเทศ เห็นมาหมดแล้วไม่ต้องพูดเห็นมากกว่านี้ว่าสันท่านว่า ท่านก็ไม่อยากให้อาตมาพูดอาตมาก็เพิ่งจะมาอธิบายให้ฟังเพื่อ ได้ฟังชัดๆกันสักครั้งหนึ่งเพราะไม่ค่อยจะเล่าเรื่องนี้มัน ปิดไว้ยังเป็นความลับอยู่วันนี้เปิดเผยวันนี้ เปิดความลับให้ฟัง เพื่อจะได้เข้าใจ เหตุฉะนั้น ไม่ใช่ตั้งแต่ บุคคล ทำบาปแค่นี้คนเรานี่ จะได้ไปตกนรก แต่มาก็ชักถามท่านว่า สัตว์ที่มันเรียกร้องเสียงเพราะๆอยู่เนี่ยเหมือนเสียงเพลงเสียงดนตรีอยู่ในป่าเป็นแมลงเนี่ย มันทำไมมันเป็นเสียงมันดีเท่านั้นมันเป็นสัตว์ เขาเรียกว่าแมงง่วง แมงว่างภาษาเมืองเหนือ มันทำไมมันเสียงมันเพราะทำไมตัวมันเป็นสัตว์เดรัจฉานหลวงปู่ หลวงปู่ตอบมาทันทีแล้วเขาเป็นนักร้องว่านักดนตรีว่าท่านแต่ชาติอดีตมัน เขาร้องให้คนหลงไหลว่าท่านทำให้เขาเสียเงินเสียทองหิวอยู่หิวนอน มันบาปมันไม่น่าจะบาปนะหลวงปู่บาปว่าท่าน มันเป็นอย่างนี้ทำให้เขาเสียเงินเสียทองเสียเวลาทำงานทำการ ไม่ได้หลับได้นอนมันตั้งแต่คนที่ติดก็ลองดูแล้วคนติดเขาต้องข้ามจังหวัดไปเขาก็ขี่รถตามอยู่ นั่นแหละ มันน่าจะบาป ก็คือมันบาปลึกเข้าไปนั่นคือ ทำให้คนหลงไหลอยู่ในโลกนี้ไม่มีสิ้นสุด ทำให้คนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในเสียงอันนี้มัน นั่นผิดอยู่ตรงนี้เหตุฉะนั้นจึงไม่ให้พระนิเทศเสียงยาวเข้าใจบ่โยมมันผิดศีล พระเทศเสียงยาวๆแล้วกันเพราะ คนก็อยากฟังแล้วโยมก็ยิ่งจะหากันเทศไปให้อีกอยู่ ทำให้เณรน้อยบ่หรือพระองค์ไหน เทศเสียงดังๆอยู่แถวจังหวัดไหนก็ช่างเราไม่ต้องพูดแล้ว มาก็เคยได้ยิน มันบาปมันผิดศีลมันพระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้อย่างนั้นไม่ควรเทศ แต่ญาติโยมคงจะว่ามันสนุกมัน แต่ตัวเขามันบาปแต่เสียงเขาดีอยู่แต่เขาเป็นสัตว์เดรัจฉาน นั่นแหละญาติโยมทั้งหลาย บัดนี้คนตกนรก มานั่น ก็สามารถที่จะมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆกันที่เขาเป็นกันอยู่ทุกวันนี้มีหลายชนิดนะ แต่พวกที่ไม่มีขาที่มันต่ำ พวกที่มีขาขึ้นมาแล้วยังค่อยชั่วหน่อย ก็มีกระดูกขึ้นมาพอจะใกล้เข้ามา ก็ไม่รู้ว่าจะตายเป็นสัตว์เดรัจฉานกี่ภพแต่ก็จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกอย่างพวกเรา ดูมันกินเวลานานนะ นี่การทำบาป มันนี้